ได้อยู่
โอ้ อ้วนอ่ะ
โอ้โห
เออดูสัตว์ ว่าละตัว
โอ้โห
ต้องได้ถอย โอ้อย่าบัง
ถอย ยาวๆ เดี๋ยวเธอถามพี่เม่นก่อน
ไปลงบ้านแกกันเลยตัว มันอยู่ใส่
ให้เพื่อนออกมาเอา
ออกมาเอาเองนะ
โอ้โหถนน
ต้องไปหรอก
แม่แม่ดูถนน
ไม่ใช่
ไปบ้าน พี่เม่น จอดบ้านพ่อก่อนก็ได้เอากล้วยให้พ่อก่อน
ตรงไหน
เอาคุณไปไหนนี่
ขับรถเนี่ย
แล้วคุณก็ไม่ขี่วนไปนู่นเลย
ไม่วนหรอก ดูมอไซค์ไปไม่อยากได้เห็นไหม <laughs> ติด
โห พอดีหนูจะเอากล้วยมาส่งพังน้ำหวานนะคะแต่ดูทางแล้วเข้าไม่ได้เลยค่ะ
ใช่นี่บอก
นะ
ซ้ายบอก
ซ้ายซ้ายบ้านพ่อไงบ้านมอสไง จอดบ้านมอสอะ แล้วแกก็บอกว่าหนูก็เลยโทรหาญาติหนูให้ญาติหนูอะติดต่อให้แล้วหนูจะเอา กล้วยให้เนาะแล้วให้ติดต่อพังน้ำหวานให้หน่อยพ่ออยู่บ้านไหมเนี่ยอยู่นั่นไง
ไหน
หลังเล้านะ
ตรงไปนะ
เออ บ้านพ่อ เห็นว่าซื้อวัวมาสี่ตัวห้าตัว มีคนอยู่บ้านไหมนี่หลังนี้ คุณไปไหน หลังนี้แหละคุณไปไหน
หลังไหน
หลังเนี้ย มีคนอยู่บ้านไหม
อืม ไม่มี รถไม่อยู่
รถไม่อยู่อ๋อแสดงว่าไปเก็บตู้ลำโพง ว่าอะไรถอยยาวเลยก็ได้ <sighs> พอดีมีแม่ FC จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ สั่งกล้วยมาส่ง ยังไม่หมดเหรอ <laughs> ยังค่ะ มาส่งพังน้ำหวานนะคะ พอดีเมื่อเช้าหนูไลฟ์เสร็จ ไม่ ห่างตั้งเยอะ พอดีเมื่อเช้านะคะ หนูไลฟ์เสร็จหนูก็ไปทำธุระนะคะ ทำธุระเสร็จปุ๊บ ก็เลย วิ่งส่งเนาะ ส่งแล้วก็ วิ่งไปนู่นบ้านน้อง สายทองนะ มัดอยู่นี่หรือเปล่า แม่อยู่นี่หรือเปล่าก็บ่รู้ ก็เลย
นี่ไหม
เอามาไว้บ้านน้องภูผา นะคะ เออบ้านหลังนี้แหละ ชอบ เอากล้วยมาให้สร้างตกงานจ้ะ ไอเม่นว่าให้เอามาไว้นี่แหละ จ้ะย่าสวัสดีค่ะ
โอ้หนูมีคนอยู่
ไม่มีคนอยู่หรอกหนูว่าหนูโทรบอกเพิ่นแล้ว ว่าให้เอาว่าง ว่าให้เอาว่างไว้ดีแหละเดี๋ยวเพิ่นบอกให้อันหมูสร้างตกงานมาเอาจ้ะ
หลายบ่ให้
แล้วก็อันนั้นน่ะที่อยู่ในเข่งน่ะเป็นของน้ำหวานเดี๋ยวให้น้ำหวานมาเอาจ้ะหลายอยู่10 กว่าเครือพุ่นแหละเนี่ย อันนี้หนูก็เอามาไว้ให้บ้านภูผานะคะ ฮะ
ของว่าอีของอีน้ำหวาน
อันนี้ของน้ำหวานอันนี้ของสั่งให้แม่ยา
เออ กลุ่มเออ
แม่นกลุ่มทาซ่าย
มึงก็จะมาถามปูมึงว่ามีปลาแดกบ่มึงเคยกินอะไรปลาแดกตี
แม่น
ได้ปลาแดกไปกินตี
อยากได้ปลาแดกไปกิน ให้หนูซื้อๆก็ได้เด้อ
โอ้ยแล้วก็ยามันเอาเงินมาฟ้องบอก
ก็อยากกินปลาแดกมูนบ้านเฮาเนาะ
ปลาแดกมันปลาแดกได้หลายบ่เขาบ่เฮ็ดให้
อืม
เป็นปลานั่น
คนบ่ลงเลยตีนี่บ่เลยตี
อันนี้เป็นของพังน้ำหวานนะคะแม่นจากคนหมดเลย
พอขนลงพอ
หลายเลย
อันนี้ของ
อันนั้นคนหวานคนเดียว
แมนอันนี้ของน้ำหวาน แล้วก็บนรถนี่จะเป็นของสุ่มท่าทราย
บ่นี่นะ
แมนแม่ FC จากรัฐฮาวายแล้วก็
อ๋อ
แคลิฟอร์เนีย
เดี๋ยวเราคนไปนี่หมู่เขาปันกันเดี๋ยวนี้มันเนาะ
ใช่ไหมจำไม่ได้
โอ้ยกูมึงเด้อ
ฮะ
ซุ่มตาไส้มื้อนี้มันเนาะ
แมน แมนหมดเลย
เออ
เอาเขียนกระเป๋าออกให้น้องตี
เดี๋ยวค่อยเอาออกกันก็ได้ อันนี้พอดีหนูจะเอาไปให้ที่ซุ้มท่าทรายแหละทางเขาหนูกับบอกล้าเขา
นั่นเขาไปบ่ได้เขาบ่ได้
ข้าวคนของมาหมดแล้ว
ผมคนออกมาเบิดเลย
แมน หนูก็เลย
งั้น
โทรหาพี่เมนพี่เมนบอกว่าให้เอามานี่แหละ
เออ
ชับชับ กินข้าวติปู พอดี เอามือหลังก็ได้ตัว <laughs> อันนี้ออกจากโรงพยาบาลละตีพังดาว
ครับผมสวัสดีครับแม่ FC ครับผม
อันนี้เป็นช่องพัง
ช่องพังพี่ดาวครับผม
พี่ดาวนะคะ
ออกมาแล้ว
แม่ ออกมาแล้วเนาะ
ครับผม
มีแม่ซีจะสั่งกล้วยให้บอกโอ้ยอยู่โรงพยาบาลผุนเนาะ <laughs> ว่าแม่นใกล้ๆเนาะ
กลับมา
อยากไปส่งให้อยู่แต่ เพิ่งกลับมาเมื่อวานนะคะ
รถ ผู้ใดออกตู้เอาไอ้ที่รถนี่
เมียน
โอ้แน่นอนตัว
ซื้อพอซื้อพอออกให้พอ
ที่
เขาลงมือเลยบอก ครับ
แมนจ้ะพี่ก็แบ่งไปกินน้ำให้พังดาวน้ำ แบ่งไปกินเลย คนละเครือสองเครือ
กระทุ่มเขานั่นน่ะคุณตาฝ้ายเขานั่นน่ะอยู่นั่นกัน
แมน
สร้างไปญี่ปุ่นเอามาขายผลไม้อยู่ข้างหลัง นี่อยู่ข้างหลัง
อันนี้พังไอ้ พายภูผา
หวาน
พังโบวี่
ภูผาตัวนี้ภูผาโบวี่วิกกี้
กำลังจะ ไร้ขายผลไม้นี่นะคะ นี่ช่วงเย็นนี้นะคะ น้องช้างพลายภูผากำลังมาเนาะนะคะแม่ๆนะคะ สามารถเข้ามาอุดหนุนได้นะคะ ก็จะมีผลไม้นะคะแม่ๆแล้วก็มีกล้วยนะคะ สามารถเข้ามาอุดหนุนได้นะคะ ช่องพลายภูผาพังโบวี่แล้วก็น้องวิกกี้ นะคะ ตรวจกำลังเสียวันนี้มาให้ ปลาแดก <laughs> อยากได้ปลาแดก อันนี้ก็เอามาส่งเนาะ ขอบคุณแม่จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่ส่งกล้วยมาให้พังน้ำหวานแล้วก็พังน้ำหวานแล้วก็น้องน้องเอียงก็ลูกเพื่อนไหมลูก
น้ำมนต์น้ำมนต์
น้ำมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ กล้วย50หวีนะคะ นี่นะคะ แยกมาให้แล้ว แล้วก็ตัวเครือนี้จะเป็นของคุณแม่รัฐฮาวายนะคะ แล้วก็คุณแม่อะไรนะแสงจันทร์หรือเปล่าชื่อแกคุณแม่แสงจันทร์นะคะ แล้วก็คุณแม่เอมมี่นะคะ จากต่างประเทศเนาะนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนูจะเอาไปให้แล้วแหละ ทีนี้เขาไปบ่ได้นะคะ ก็ต้องรอสั่งมาก่อน
ทางมันเขาถมใหม่แล้วมันลมมันเล่น
มันโลมแล้วมือก้อนนั้นหนูก็ไปอยู่แต่ว่าหนูไปจอดหายอยู่หมองท่าทรายไหม
ประกันดอกเออ
หนูไปจอดหายอยู่
คนของมาเบิดละละ
มันของออกมาแล้วแล้วน้ำท่วมคนดีมาก
หนามันขึ้นแห้งเนาะ
เออน้ำแห้งน้ำโคราชทั้งตกมาสั่นได้นี่
ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะแล้วก็ฝากเข้าไปติดตามช่องพังอย่างเกาะพายภูผาพังโบวี่นะคะ สามารถเข้าไปติดต่อได้นี่ทำ ID ไลน์ตามนี้ได้เลยค่ะ นี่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 นะคะ มีลงสั่งไปปู
บ่มีทันมีเลย
อันนี้กะ
เพราะว่าให้เขาตู้ซักเห็นแล้วตู้ได้ทุกเห็นแล้วเขาจะต่อพี่
อ๋อ ก็คือว่า เดี๋ยวล่อให้เป็นชุดนั้นชุดนี้แล้วก่อนนะตัวแต่ละตัวเสร็จก่อนแล้วก็จะมาชุดต่อไปก็คือจะเป็นของพลายภูผาพังโบวี่แล้วก็น้องแม็กกี้นะคะ
ฮะ
อ๋อ นี่เดจะของมาพอดีเลยค่ะ เป็นแม่ของน้ำหวานค่ะแม่ควานนะคะ แม่ควานของน้ำหวานนะคะหนูบ่หูเนาะว่าเงื่อนอยู่ไส
เยี่ยม
ตัวเฮียนอยู่นี่
แต่ว่าอันไปแล้วเห็นทางแล้วบ่ใจเลย
ได้ดอก
แต่มันจะได้ยางมาเลยจากน้องสามมัน
เดี๋ยวแม่ควานยางมาเพื่อนขี้ตมเพราะว่าเข้าไปไม่ได้เลยนะคะแม่แม่ๆเนาะเข้าไปไม่ได้
เอานี่ไม่มุ่นชุ่มดี
แม่นละกะ
บุกหวี
หาสิบหวีแม่มูวีเนี่ย
เออ
แล้วก็แบ่งตัวเคียไปนะก็ได้
เทียบมันก็ได้
นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ คุณแม่จากประเทศญี่ปุ่นเพิ่นบอกออกน้ำดอกเพิ่นบอกว่าจากญี่ปุ่นเพิ่นว่าจังซี่จ้ะโอเคนะคะแม่ๆนะคะ ก็ขอบคุณแทนพี่ควานด้วยเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องพังน้ำหวานนะคะบ่ที่ส่องบ่
ส่องน้ำมันต์กดเลย
ช่องน้องน้ำมนต์นะคะแม่ๆเนาะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องแบมก็จะทำแม่นว่าแม่ๆ FC สั่งมาหนูก็สิทายให้เบิ่งหลายๆเนาะเพราะว่ากะจิซอยๆสั่งตกงานนะคะ ก็ฝากแม่ๆนะคะ ช่วยมากดไลค์กดแชร์ให้พี่ควานอุ้ยขึ้นมาแต่ว่า
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวพอมาเอา
เออผมเอาซื้อไป
โอเคนะคะ เดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนนะคะคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวสิล่อไทยพังผู้ผาเอ้ยพ่ายผู้ผาก่อน
เดี๋ยวเขามาแล้วเขามา
อ่า
กำลังเข้ามา
เดี๋ยวสิล่อไทย จ้ะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ทางนี่เดี๋ยวผมว่า ไปเอาเดินไปก่อน
เดี๋ยวลอดไทยผู้ผาก่อนเจียวขี